สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียรพารวยชาแนลนะคะ ก็มาพบกับเพียรนะคะ ในแนวทางลาวพัฒนานะคะ ชุดคัดพิเศษนะคะ โค้งสุดท้ายนะคะ พี่น้องจ๋าแอดก็จะเจาะให้ทั้ง 3 ตัวและ 2 ตัว ตรงโต๊ดนะคะ พี่น้องจ๋าบนล่างด้วยนะคะ พี่น้อง ก็ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางวันที่ 27 เดือน 5 ปี 64 นะคะ ก็สรุปของวันที่ 24 ก่อนนะคะ พี่น้องจ๋า สรุปคือหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าสรุปหลุดนะคะ ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้องที่ตามชุดโค้งสุดท้ายด้วยนะคะ ชุด 2เข้าอยู่นะคะ พี่น้องจ๋า04 เนาะ ก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ ไม่มาจากตัวนะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับตัวที่แอดชอบนะคะ ไม่มาเลยนะคะ พี่น้อง ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องนะคะ ไปลุ้นกันต่อนะคะ พี่น้องจ๋าลุ้นกันต่อนะคะ ก็ รอบแก้ตัวนะคะ รอบแก้มือนะคะ พี่น้อง กับแอด Pian Pharoi ชาแนลเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะ ถ้าชอบก็เก็บไว้เป็นแนวทางนะคะ เอาเขียนไม่พออีก วันที่ 27 เดือน 5 ปี 64 นะคะ แนวทางลาวพัฒนาชุดคัดพิเศษนะคะ โค้งสุดท้ายนะคะ ก็ชอบสูตรไหนก็ตามสูตรนั้นนะคะ พี่น้องจ๋า เดี๋ยวแอดจะวางให้นะคะ สำหรับ4จะวางให้รอบนี้จะวางให้ 6 ตัวด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าจะวางให้ตัวเด่น 6 ตัวนะคะ แล้วก็ จะคัดมาให้พี่น้องนะคะ มี 5 มี 2 มี 7 มี 0 มี 1 มี 5 นะคะ นี่นะคะ ถ้าพี่น้องไม่ชอบตัวที่แอดเจาะ จับมาให้มาวางไว้ให้นะคะ พี่น้องก็ stop ไอนะคะ พี่น้องจ๋าต้องขอโทษขออภัยพี่น้องนะคะ เจ็บคอนะคะ พี่น้องก็เลย stop ไปก่อนนะคะ นี่คือตัวที่ตัวเด่นในตารางนะคะ พี่น้องจ๋าแอดก็มาวางไว้ให้นะคะ เผื่อพี่น้องไม่ชอบตัวที่แอดเจาะนะคะ พี่น้องก็สามารถไปจับเองได้นะคะ ก็ เดี๋ยวแอดจะวางไว้ให้นะคะ ชุด 3 ตัวนะคะ ชุด 3 ตัวของแอดก็จะมี 5 2 7 0 1 5 นะคะ 1 5 5 นะคะ 270 701 แถมตัวหนึ่งนะคะ 505 นะคะ ก็มาจากในตารางนี้นะคะพี่น้อง ถ้าพี่น้องไม่ชอบตัวที่แอดเจาะนะคะ ก็สามารถจับเองได้นะคะพี่น้อง ชุด2ตัวนะคะ ก็จะมี 05 นะคะ เอามาจากไหน เอามาจาก นี่นะคะ เอามาจากตัวเด่นนะคะ 21 นะคะ 70 17 57 27 01 15 55 20 นะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ พี่น้องจ๋าต้องไปกลับนะคะแอดชอบ ตัวที่วางไว้ให้คือตัวที่แอดชอบนะคะ ชอบเกือบจะทั้งหมดนะคะ เพราะว่าคัดมาจากสูตร1และสูตร2นะคะ พี่น้องจ๋าคัดมาแล้วนะคะ แอดชอบนะคะ 015 นะคะ 155 นะคะ 505 นะคะ สำหรับ3ตัวสำหรับ2ตัวนะคะ ก็จะชอบ 05 นะคะ 17 157 นะคะ ตัวนี้คือชอบเป็นพิเศษนะคะ พี่น้องจะเห็นต่างไม่ว่ากันนะคะ 27 นะคะ 55 นะคะ 20 เนาะ ถ้าพี่น้องถ้าชื่นชอบนะคะ ก็เก็บไว้เป็นแนวทางนะคะ พี่น้องจ๋า ก็สำหรับคลิปนี้ก็รอลุ้นรอออกนะคะ พี่น้องจ๋าว่าจะเข้าหรือหลุดเนาะ ก็ขอให้แตกนะคะ แตกชุด3ตัวและ2ตัวตรงโต๊ดนะคะ พี่น้องจ๋า ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ฝากไว้นะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ตัวเลขก็อาจจะมีเข้าและมีหลุดนะคะ เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆพี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ โชคดีนะคะเฮงๆรวยๆนะคะ ในวันที่ 27 เดือน 5 ปี 64 นี้นะคะ ในแนวทางลาวพัฒนานะคะ คัดมาแล้วนะคะ พี่น้องจ๋า จบคลิปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ